สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันอาทิตย์ที่ 25 กันยายน 2554 นะครับ มาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โดยมีพระครูธรรมสรคุณ หรือท่านพ่อเขียน และหลวงพ่อมนัสมันตะชาโตครับ พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทำพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิต เมื่อเวลา 16:09 น.ที่ห้องประชุมกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ หรือค่ายตากสินจันทบุรี พลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้น และได้จัดให้มีพิธีพุทธาภิเษกเป็นครั้งที่ 3 ก่อนที่จะนำไปมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีพระครูธรรมสรคุณหรือท่านพ่อเขียนจากวัดกระทิง และหลวงพ่อมนัสมันตชาโต จากสำนักปฏิบัติธรรมคลองโปร่ง พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ทำพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิต ซึ่งในการจัดสร้างวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในครั้งนี้ ทางคณะกรรมการดำเนินการมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจ และสิริมงคลชัยให้แก่ข้าราชการ ทหารกองประจำการ อาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และอีกส่วนหนึ่งจะเปิดโอกาสให้ข้าราชการทหาร รวมถึงประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ได้เช่าสักการะบูชาครับ